สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูก้อยนะคะวันนี้คุณครูมีมีกิจกรรมเบนยิมมาฝากเด็กๆนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะอ่ะให้เด็กๆชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมกันนะคะอ่ะเด็กๆกำมือขวานะคะแล้วแบมือซ้ายนะคะกิจกรรมนี้นะคะมีเพลงประกอบด้วยนะลูกนะมีเพลงเพลงอะไรคะลูกเพลงแมงมุมอ่ะเราจะเริ่มทำไปช้าๆก่อนนะคะอ่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ อ่าแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน ไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวอ่าเด็กๆอ่าพอที่จะทำได้ไหมคะอ่ะคุณครูขออีกหนึ่งรอบนะคะอ่า ทำเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะไปพร้อมกันเลยอ่ะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่ง มันถูกฝน ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวเด็กๆทำได้ไหมคะอ่ะคราวนี้เด็กๆมาดูซิว่าใบงานที่คุณครูอ่า กิจกรรมที่คุณครูจะเอามาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะคือคืออะไรคะลูกอ่าคือหน่วยที่สองนะคะตัวฉันนะคะเรื่องร่างกายของฉันอ่ะเด็กๆมาดูซิว่าอาหารที่เด็กๆรับประทานไปนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างนะคะอ่ะเด็กๆมาดูซิว่าหน้าถัดไปโอ้โหเจออะไรคะลูกเจออะไรคะอ่ามีอะไรบ้างดูซิว่ามีอะไรคะมีนมใช่ไหมคะลูกนมนะคะเด็กๆต้องทานนมนะคะทานข้าวทานไข่อ่ะดูซิว่านมนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีนมถั่วเหลืองใช่ไหมคะลูกอ่าข้าวมีข้าวอะไรบ้างลูกข้าวสีขาวข้าวกล้องนะคะอ่าถัดไปดูไข่สิคะไข่นะคะไข่มีอะไรบ้างมีไข่เป็ดไข่ไก่นะคะอ่าเด็กๆมาดูหน้าถัดไปหน้าถัดไปของเรามีอะไรบ้างลูก มีผลไม้มีผักมีเนื้อ เนื้อมีอะไรบ้างเด็กๆมาดูซิมีเนื้ออะไรคะลูกมีหมูมีปลานะคะอ่ามีไก่ใช่ไหมคะลูกอ่าผักล่ะคะผักมีอะไรบ้างมีผักบุ้ง อ่าผักอะไรลูกแครอทใช่ไหมคะอ่าผลไม้ผลไม้มีอะไรบ้าง มีกล้วยมีแอปเปิ้ลนะคะมีสับปะรดใช่ไหมคะอาหารเหล่านี้นะคะมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบนะคะอ่าเหมือนที่ครูก้อยเอามาให้เด็กๆดูเลยนะคะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะอ่ะถัดไปถัดไปมาดูซิว่า ใบงานของเรานะคะให้เด็กๆนะคะ ดูซิว่าให้เด็กๆทำอะไรนะคะใบงานจะอยู่หน้าที่ยี่สิบเก้าให้เด็กๆดูซิว่ารูปภาพใดคือรูปภาพผู้หญิงใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูซิ มีผู้หญิงกับผู้ชายเขาใส่ชุดอะไรนะคะผู้ชายผู้ชายใส่ชุดสีน้ำเงินนะคะอ่ะส่วนผู้หญิงผู้หญิงใส่ชุดสีอะไรลูก สีชมพูอ่ะเด็กๆสังเกตก็ได้นะคะว่าระหว่างกับผู้ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะว่าเขาใส่ชุดสีอะไรนะคะอ่ะแต่คำสั่งให้เด็กๆนะคะ ขีดรูปภาพเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะลูกเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีอะไรนะคะสีชมพูเพราะฉะนั้นให้เด็กๆใช้สีขีดลงไปนะคะอ่ะส่วนการบ้านการบ้านอยู่ที่นี่อยู่ที่หน้าสามสิบสี่นะคะเหมือนกันเลยเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดรูปภาพผู้หญิงอ่าเด็กๆก็ดูก็ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีอะไรนะคะผู้ชายใส่ชุดสีอะไรเด็กๆดูซิว่าสองคนนี้เหมือนกันไหมนะคะอ่าถ้าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูถ้าเป็นผู้ชายใส่ชุดสีอะไรลูกสีฟ้าใช่ไหมคะอ่าให้เด็กๆใช้สีขีด ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีชมพูนะคะอ่าเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วให้ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย